ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำบ้านหลังหนึ่งหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นสถาบันการศึกษาส่งเสริมอัลกุรอาน
อยู่ที่
อยู่ที่คลองสิบสี่หนองจอก กทมครับ
ครับอ๋อเป็นโรงเรียนปูพื้นปิงปองแล้วเนี่ย คนมาเดินคนมาเห็นแล้วก็พูดกันว่าไงบ้างแม้แต่บางเองพูดรู้สึกยังไงอ่ะ
ขนาดตัวตัวผมเองเนี่ยก็ผ่านงานก่อสร้างมาเยอะ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นพื้นที่วางเป็นแผ่นแผ่นพื้นสำเร็จแล้วเราก็เททับหลัง ซึ่งขนาดต้องเททับหลังเนี่ยต้องมีการยันไม้ข้างล่างในช่วงเทถ้าไม่งั้นมันหัก
อ่า
แต่พื้นปิงปองเนี่ยตามสเปคเนี่ยเขาให้สองเมตรคูณสองเมตรในขนาดสิบเซนเนี่ยนะแต่นี่เผอิญว่าของผมเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
เสามันแค่สามเมตรเวลาแบ่งครึ่งก็กลายเป็นเมตรห้าสิบ
อ่า
ก็แข็งแรงกว่าสเปคไปอีก
อ่า
ก็ถือว่าชัวร์
อ่า
เวลาปูพื้นเสร็จปุ๊บถึงแม้ตอนนี้เรายังยิงน็อตยังยังยังไม่ครบยิงยิงไม่ให้มันขยับเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ว่าจะช่างกี่คนสี่ห้าคนหกคนขึ้นไปเดินเนี่ยคนนู้นเดินคนนี้ไม่มีความรู้สึกว่าว่าว่ามีคนเดิน
อ่า อ่า เออ อ่า
มันไม่มีการสั่นไหวมันไม่มีการแบบว่าย้วยอะไรให้ให้เรามีความรู้สึกเลย
อ่า อ่า
แล้วก็มีญาติญาติมีพี่น้องที่เขามาเยี่ยมขึ้นไปเดินเขาเขาไม่รู้เลยนะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นโฟม
อ่า
ไม่น่าเชื่อว่าเขาคิดว่าเดินบนบนแผ่นเหล็ก
อ่า
ซึ่งเหล็กตรงนี้มันเป็นแค่ซิงค์ก็ไม่หนามากแต่ว่าแข็งแข็งแรง
อ่า สี่ศูนย์สี่ศูนย์
โอ้สี่โอ้สี่มิล
อ่าสี่ศูนย์แล้วก็แล้วก็รุ่นใหม่เนี่ยเป็นพื้นข้างบนเป็นนาโนแล้ว
อ๋อสี่สี่ศูนย์ โอ
เป็น้นาโนแล้ว
แล้วเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยที่มันที่ที่มันปูเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้มีเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเดิมมันเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมตอนหลังนี่ประธานชุมชนเขามายืนดูเขาก็เป็นผู้รับเหมาคนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นรายย่อยเขามาดูเขาบอกอ้าวไอ้ยี่มึงปูพื้นแล้วมึงทำฝ้าเมื่อไหร่
อ่าอ่า อ่า อ่า เออ
บอกไม่ได้ทำปูพื้นแล้วมีฝ้าเลยเขางงเลยเขามาดูใกล้ๆเขามาจับดูอ้าวมันเป็นแผ่นเดียวกันเขานึกว่าเราปูแล้วก็เอาไอ้แผ่นเนี่ยมาสอด
เออ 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 เออ
บอกเราไม่ได้สอดเมื่อปูเสร็จเพียงแต่เราตอนปูเนี่ยต้องไม่ให้มันเป็นรอยเท่านั้นแหละ
เออ เออ
นะแล้วเขาขึ้นไปดูข้างบนโอ้โหเขาบอกหลังคาเสร็จทำฝ้าเลยเหรอไม่ได้ทำท
เออุ
กอย่างมันมาในเซตเดียวกันหมดเลยแต่วันเนี้ยเขายังไม่เห็นฝาผนังผมทำเมื่อคืนตอนประมาณทุ่มหนึ่งเสร็จ
อ่าเดี๋ยวขึ้น อ่า อ่า
ทุ่มหนึ่งเสร็จฝาผนังข้างนอก
ฝาผนังฝาผนังก็มีฟองด้วยใช่ไหมเนี่ยเออ
ทำเสร็จข้างใน ปิงปองด้วยข้างในเหมือนกรุเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเปิดไฟนี่มันจะโล่งเลยเพราะผมใช้โทนสีขาวภายใน
อ่า อ่าเดี๋ยวบังพาพาพาไปดูเลยอ่ะบางพาผมไปเลยเดินห่างกันไว้ช่วงนี้โควิด
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ อ๋อก็ก็ก็ช่วงโควิดแต่ว่าผมผมก็ไปฉีดซีโนฟาร์มมาสองสองเข็มแล้ว
เออต้องต้องต้องเออ อ๋อนี่ผมก็ฉีดสองเข็มแล้วเนี่ย
ผมฉีดซีโนฟาร์มสองเข็มแล้ว
อ๋องั้นเราก็ฉีดต่อฉีดก็ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> นะโอ้โหบันไดนี่สวยจังเลย
ก็ก็ยังก็ยังดี ครับ
โอ้เนี่ยนี่เป็นฝ้าในตัวเลยเหรอเนี่ย
นี่ โอ้โหเป็นเป็นฝ้าในตัวเลยเป็นฝ้าในตัวเลย
โอ้ ฮะอ๋อนี่พื้นเนี่ยนะครับเนี่ยพื้น
เนี่ยพื้นเนี่ยเดินเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยผมขย่มตรงเนี้ยตรงนู้นก็ไม่มีไหวเลย
เนี่ยแข็งจริงนะเนี่ยเนาะเนี่ย
เนี่ยแข็งเหมือนเหมือน
เนี่ย
ปึ๊กเลย
เออ
เนี่ยเนี่ยมา
โอ
และแล้วนี่ก็เป็นเป็นส่วนส่วนที่ผมเริ่มเริ่มใส่
้ อ่าเนี่ย
ใส่ใส่เมื่อวานเริ่มใส่เมื่อวาน
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยบางบางเขาซื้อเอาผนังมาเป็นห้องผนังห้องเรียนไปเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ผนังผนังผนังห้องเรียนเลย
เออเนี่ย
แล้วผมก็ใช้
โอ้โห เนี่ยจะทำให้เด็กนักเรียนเย็นนะ
ใช่ให้เด็กเรียนเย็นปุ๊บ
เนี่ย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 โอ้โห แจ๋วเลยบาง
แล้วก็ ไม่
เนี่ย
ไม่ต้องกลัวเลยว่าเด็กจะวิ่งวิ่งวิ่งชน ผมผมว่าแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
เออ
แล้วทำทำเสร็จในข้างในเนี่ยข้างในไม่ต้องปลูก
เออ
ผมว่าเราลดต้นทุนไปได้เยอะตรงเนี้ย
อ่าใช่
ใช่ไหม
อ่า
และและข้างนอกนี่เป็นเป็นลายลายไม้เป็นลายลายไม้สักสวย
โอ้นี่บางทำเองเลยเหรอเนี่ย
ทำเอง
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมที่ว่าที่ว่าทำยากทำยากน่ะนี่บางก็ยังไม่เคยทำก็ยังทำเป็นเลย
ขนาดขนาดผมไม่เคยทำเลย
เออ
แล้วงานอลูมิเนียมผมก็ไม่เคยทำ
เออ
ก็ยังก็แบบดู YouTube ที่ที่
ที่เฮียเฮียทำให้ดูอ่ะเออ
ที่ทำให้ดูผมก็เอาเอามาดูเอามาให้ช่างดู
เออ
ช่างบางคนก็ดูแล้วเข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจเราก็ต้องมีการมา <coughs> มาคุยคุยกัน
เออเนี่ยโอ้โหเนียนกว่าช่างผมอีกเออ
เนี่ยโอ้โหภายภายนอกอย่างอย่างสวย
อืม
โอ้โหเนี่ยภายนอก
เนี่ยผมเห็นเป็นโรงร่ำโรงเรียนผมก็เลยมาถ่ายมาทำมาดู
ครับอันนี้
อะไรเป็นอะไรเพื่ออันนั้นเด็กด้วยอะไรด้วยอ่า
เนี่ยเนี่ยเวลาเวลาข้างในมันก็เป็นสวยแล้วก็ความ ความหนาเนี่ย
อ่า
สิบสิบเซน
อืม
ตัวมากแล้วยิ่งยิ่ง เป็นอ่าเฟรมเฟรมตัวยูเนี่ยโอ้โหแข็ง
อืม
หนาตึ๊บ
เออในคนจะอยู่แข็งหนาเนี่ยหนังหนาแข็ง
โอ้โหหนาหนามากหนามากหนามากแข็งแข็งเลยคือไม่ไม่ไม่บี้ง่ายๆเลยสวย
อืม ครับ ครับ ส่วนส่วนพื้นนี้มันจะเอาลามิเนตมาปูอีกใช่ไหม
สวยมาก ใช่เดี๋ยววันนี้ทางไทยวัสดุจะเอาลามิเนตมาส่งให้
อ๋อ
แล้วก็ก่อนปูลามิเนตเขาจะมีเป็นแบบเหมือนเหมือนโฟมบางๆ
อ๋อ
ปูก่อน เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วเรายิง rivet แล้วก็ยิงน็อตเนี่ยนี่ตอนนี้ดูสิเนี่ยผมยังไม่ได้ยิงน็อตเลยเนี่ย
เออ
ผมยิงข้างๆไว้เองยิงข้างๆไว้
อ๋อนี่ขนาดขนาดไม่ได้เจอน็อตเลยยัง
วันนี้ยังไม่ได้เจอน็อตเลยมันยังไม่ไหวเลยเนี่ยขนาดขยมขนาดนี้
อืม โอ้โหแจ๋วเลย
โอ้ถือถือถือว่าชัวร์มากชัวร์มาก
อืมฟังขอมาสักหน่อยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ผมผมไม่มีเลยที่ร้านไม่เป็นไรขอแกก่อน <laughs> อ่ะนี่ก็ฝ้านะอ่ะฝ้าเป็นฝ้าในตัวเลยหลังคาเป็นในตัวเลยเนี่ย
<laughs> ครับฝ้าโอ้โหฝ้าสวยใช่ใช่ ใช่
ขาว
ใช่นี่นี่นี่ตรงตรงตรงนี้ดูมันด้วยด้วยช่างเขาเขาจะใส่ลูกตั้งสองสองสองลูก
อืม เออ
สองลูกหมดเลยสองลูกหมดเลย
เป็นฝ้าในตัว
เป็นฝ้าเป็นฝ้าในตัวสวย
อ่า
ยังไม่ได้ยิงรีไปทั้งนั้นเลยยังไม่ได้จัดอะไรเลยหลังคาไอ้ตรงหน้าพิชชิ่งตรงนั้นผมก็ยังไม่ได้ใส่คือใส่ให้มันให้มันเป็นรูปไปก่อน
เออ เอาละ อ๋อนี่เป็นห้องเรียนเป็นห้องเรียนไปเลยใช่ไหม
ตรงนี้จะเป็นห้อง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 เรียนเด็ก
อ๋อ
แล้วแล้วเสร็จแล้วข้างล่างเดี๋ยวเราก็จะมีการสอนผู้ใหญ่
อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งเขาเขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอ่า
ครับครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง บางแก เอารางตัวยูมามาวางไว้แล้วเนี่ยวางเนี่ย
ใช่วางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยงานงานงานก็จะไปแล้วตัวเนี้ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยวางทับพื้นเนี่ยเห็นไหม
วางทับพื้น
วางทับพื้นปิงปอง
แล้วพื้นนี่สามารถออกไปเป็นระเบียงได้อีกใช่ไหมคะ
เป็นระเบียงได้เนี่ยระเบียงเนี้ยโอ้ยแข็ง
เนี่ยอ่าเป็นเป็นระเบียงออกข้างนอกได้อีกเนี่ยเนี่ย
แข็งเนี่ยระเบียงแข็งมาก
เนี่ยบางยืนกับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยืนสองคนเนี่ย
อันนี้อันนี้หนากี่เซนครับพื้น
สิบเซนครับ
หนาสิบเซน
เซนแล้วตรงห่างกี่เมตรได้คะ
ตรงตรงตรงอ่ะผมดูใน YouTube อ่ะสเปคเขาสองคูณสองแต่นี่ผมเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ
เออ
เพราะว่าช่องช่องเสาเรามันเป็นช่องเสาสามเมตร
มัด เนี่ยบางมานี่ บางมานี่หน่อย จานเรียกคุณครูแล้วกันนะเรียกคุณครู อ๋อเนี่ยเป็นเป็นมุกมานี่อีกเนาะ
อ่าเป็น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 มุกมานี่
มานี่อีก
เป็นเป็นมุกมานี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใส่ใส่ฝาที่เป็นของปิงปอง
อ้าวแล้วมาดูนี่ นี่เขาเอาเฟรมตัวยูครอบครอบ
ใช่ใช่
บางบางแกะให้ผมดูหน่อยแกะได้ยังแกะได้ไม่เป็นไรเออเนี่ยเห็นไหม
แกะได้แกะได้แล้วแกะได้แล้ว
เนี่ย
เอาเอาเฟรมตัวยูครอบแล้วหน้าหน้ามันก็จะสวย
เนี่ยเขาเอาเฟรมตัวยูครอบหน้าเขาสวยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเขาเอาเฟรมตัวยูครอบ ครอบพื้นโอ้โหหรูเลยเนาะ
รู้รู้รู้เลย
เนี่ยกลายเป็นงานหรูแล้วก็ตัวนี้ปูกระเบื้องยาง
เดี๋ยวปูลามิเนต
เออลามิเนตใช่ไหมหลังนี้
ลามิเนต
เออ
เวลาปูลามิเนตแล้วมันจะไม่มี มันไม่มีตะเข็บไม่มีอะไรให้เห็นแล้วแล้วมันก็ลามิเนตมันก็จะมีเป็นแบบไม้เป็นแบบเข้าลิ้น
เออ อ๋อ
ผมไปดูแล้วที่ไทยวัสดุ
อันนี้ก็ เป็นระเบียงออกมาเป็น terrace ข้างนอกได้อีกเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไอ้ข้างล่างนี่
นะ
เป็น terrace แล้วเดี๋ยวเราก็
เป็น terrace ยื่นออกมา
แล้วเดี๋ยวเราก็ติดติดไฟมันก็จะมันก็จะดูดูดูสวย
ดูสวยโอ้ ใช้ได้เว้ยเฮ้ยไอเดีย เนาะนี่บางเห็นผมทางไหนเนี่ย
เห็นใน YouTube
เห็นใน YouTube อ้าวเนี่ยเนี่ยมาดูเขาเนี่ยเนี่ยวิธีทำวันหลังจะได้ไปทำได้ เนี่ย เป็นกระเทยออกไปไม่ต้องไป เทคานไม่ต้องไปอะไรเนาะโอ้ยวุ่นวายหนัก
ใช่ใช่ หนักหนักหนัก
<laughs> เออไอเดียฟังใช้ได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยผมชอบด้านล่างเนี่ยเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย
ก่อสร้าง เออ
เดี๋ยวเวลาเราติดติดไฟแล้วเนี่ยเราไม่ต้องหาฝ้าแล้ว
เออเนี่ยดูที่เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ทาสีอะไรสีดำ
อ่าถ้าไม่สีดำก็สีขาวสองอย่าง
เออทาสีมันก็กลืนไปเลยเนาะกลายเป็นฝ้าในตัวเลยไม่ต้องไป
ใช่ เป็นฝ้าในตัวเลย
ไม่ต้องไป ตีนั่นตีนี่แล้วไม่ต้องไปตีนี่ตีนั่น
ใช่
เออเดี๋ยวตีนั่นตีนี่เข้าไปก็มีแต่เงิน
ไม่ไม่ไม่ต้องห้อยฟงห้อยฝ้า
เออนั่นแหละคิดนอกกรอบเข้าไว้ท่านผู้ชมอะไรที่มันจะประหยัดเงินประหยัดทองประหยัดแรงได้ดีได้แข็งได้เย็นเนี่ยทำแบบบังเขาเนี่ย
มอง มองมองมองเบื้องต้นมันเหมือนจะแพงแต่ถ้าลองเราไปดูว่าเราต้องปลูก
นะ เออ นู่น
ต้องห้อยฝ้าต้องทำสี
กู เออทำนั่นทำนี่กูนั่นกูนี่ตีนั่นตีนี่แพงกว่า
โอ้โห แพงแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพง
แพงกว่าใช่ไหม ทำทั้งพื้นแล้วก็ผนังแล้วก็หลังคาเนี่ย
ครบเลยครับครบเลยครับ
เย็น แกบอกเย็นแล้วก็แข็งคนขึ้นมาเดินเขาก็บอกว่า มันแข็งบางเอียงแข็งบางนะแข็ง
แข็งมันมันไม่มีย้วยเลย
ย้วยเนี่ยเนี่ยแล้วมาดูใกล้ๆนี่
ถ้าถ้าถ้าว่าเป็นเป็นพื้นที่ไม่แข็งอีกคนนึงขย่มอีกคนนึงมีความรู้สึก
เออ อ่าใช่
แต่อันนี้มันไม่มีความรู้สึกอ่ะ
ไอคนที่อยู่ข้างไม่รู้สึกว่าไหว
ไม่รู้สึกเลยว่าว่าคนนึงขย่ม
เออ ใช่ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
เออ
ของของดีๆแล้วก็ข้างล่างที่ส่วนใหญ่ก็เป็น terrace ยื่นออกมาเนี่ยเห็นไหมเอาเอาพื้นมีกองเป็น
ใช่ไหม
terrace เลย
เออใช่
นะเป็น terrace ยื่นออกมาเห็นไหม
ผมก็ทำเทเรสกันไม่ให้น้ำลงมาข้างล่าง
แล้วที่เห็นลายๆเนี่ยยังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์ออก
ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้แกะ
สติ๊กเกอร์ไอ้นี่ครอบตัวครอบอลูมิเนียมน่ะ
ตัวตัวตัวข้อเฟรมตัวยูเนี่ยยังไม่ได้แกะ
เออ เออยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะ
นู่นเพิ่งจะทำเสร็จไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งช่อง
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยววันนี้ก็จะลุยมาข้างหน้า
เนี่ยดูเชิงชายเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวครอบไปแต่ก็จบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวข้อก็กองอยู่แล้ว
อ่าไม่ต้องไปตีนั่นตีนี่
ไม่ต้องตี
ไม่ต้องตีนี่
ใช่
ใช่ไหมบางเออบางที่อ่านงานขาดเลยเนี่ยขนาดไม่ใช่ช่างนะนั่นน่ะนะแกยังมองว่ามันประหยัดนี่บางคนก็ว่าแพงจริงไหม
ครับ คือทำให้มันทำให้มัน ที่จริงมันมองดูเหมือนมันเหมือนแพงนะอย่างหลังคาเนี่ย
เออ เออ
เมตรละเจ็ดร้อยแต่เวลาฝ้าล่ะ
เออ เออ
ทำสีล่ะ
เออไม้เชิงชายล่ะ
ไม้เรือนชายล่ะ
เหล็กล่ะ
เหล็ก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะดูความห่างของมันนะสี่
สี่เมตรน่ะตีเป็นสามสี่น่ะนั่นน่ะไม่นั่นน่ะบางคนก็แพงนะ
เออ ใช่โอ้โห แล้วเสร็จแล้วเวลามองขึ้นไปเหมือนไม่มีอะไร
เออ
เนี่ยมองมองมองเหมือน ผมว่าผมดูแล้วถ้าผมทำอีกกี่หลังผมก็ต้องเอาปิงปองนี่แหละ
เออ ดีมากดีมากตอน คิดถูกคิดเป็น ถูกไหม
ใช่
ไม่ต้องไปตีนี่
โอ้โหได้ดูใช่ไหม
เออเอออ๋อเนี่ยสั่งอ๋อนี่สั่งรางน้ำมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ลายลายลายไม่สัก สั่งรางน้ำมาด้วยข้างบนก็ใส่รางน้ำ
อ๋อ กันกันไปโดนที่เขาใช่ไหมเออนี่ดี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 กันน้ำระบบปิดนกหนูขยะเข้าไม่ได้นะท่านผู้ชมเลยนะ
ใช่ใช่กันโดนที่เขา จบเลย ไม่ได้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 อ่า
เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็เอาฝาปิดข้างใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวฝาเป็นข้างกับฝาอยู่ข้างในอยู่
เออเดี๋ยวก็ใส่ลูก พี วี ซี เขาไม่ใช่ไม่ต้องให้คนอื่นเขาด่าเรา
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะใส่ท่อพี
เออ นี่
วี ซี ลง
บ้านบางหลังเนี่ยรางน้ำเนี่ยสร้างบ้านไม่ใช่จะเสร็จเลยตันแล้วนกหนูนกมันชอบไปทำรังใช่ไหม
แล้วแหละบางทีนกนกไปไปถ่ายต้นไม้ขึ้นหญ้าขึ้น
เออ เออขี้ขี้ใส่
อันนี้มันมันเป็นระบบปิด
ระบบปิด ถูกต้อง ถูกต้อง เอาเอาแล้วเห็นที่กองกองอยู่นะเป็นอะไรบางยังอ๋อเป็นผนังใช่ไหม
เป็น เป็นฝาผนังฝาผนังรอบรอบบนครับ
อ๋อยังใส่ไม่หมด
ยังใส่ไม่หมด
อ๋อ
อีกไม่น่าจะเกินสิบวันนี้ก็คงจะสำเร็จหมดแล้วไอ้ชั้นบน
อ๋อครับครับแล้วนี่ที่ยาวๆอยู่ในอลูมิเนียม
ยาวๆนี่อลูมิเนียมเฟรมตัวยู
อลูมิเนียมเฟรม
ครับ แข็งมากเลยขึ้นไปยืนไปเดินไม่มีไม่มีอ่อนเลย
หลังคานี่มุงกี่วัน
อ๋อ
หลังหลังคามุงครึ่งวันเสร็จ
ครึ่งวันเสร็จ
ใช่ครึ่งวันเสร็จ
ครึ่งวันเสร็จ แล้วขึ้นไปเดินสบายไม่ต้องไปกลัวอันตรายเนาะเพราะมันแข็งอะ
ขึ้นไปเดินสบายใช่ แข็ง
เออ มันแข็งมันเดินไปได้สะดวก
คือไม่ ไม่ไม่ต้องย่องอ่ะไม่ต้องย่องอ่ะเดินแบบเดินแบบสบายๆเลย
อ่า
พี่มะชอบ
เออ
ไม่ต้องย่อง
ไหมคะพี่มะเห็นอย่างนี้ชอบไหมคะ
ชอบชอบ
เออ
ข้างนอกมันเป็นมันเป็นสวยเป็นลายไม้สักเลยนะ
ใช่
เออเป็นลายไม่สักกันนะ
แต่นี้พอดีหลานชายหลานมาจากพัทยานะเขามาช่วยอยู่อาทิตย์หนึ่งพาช่างมามาช่วยอยู่ มานี่แหละไปดูดูก็ได้เร็วหน่อยมันมีแต่คนแก่ๆทำเห็นไหมล่ะสวยเลย
เร็วใช่ไหมคะ
คนไอ้นี่รถมาบอกว่ารอกันเดี๋ยวเขามีกำลังมีแขก
เออ
กำลังเอา
เอาเอาเอา
ไปหา
ไม่เป็นไรฟัง
สวยเลย
รบกวนเวลาแค่นี้ก่อน
ครับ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 
มีแขกมาก็อ๋อนี่เป็นโรงเรียน
อืม
โรงเรียนครับโรงเรียนส่งเสริมอัลกุรอาน
เป็นโรงเรียน โรงเรียนสอนเสริม
อัตตักวาคลองสิบสี่สายล่าง
ห้องสิบสี่อ่า
เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเครือมัสยิดดารุนิบาดะห์
อ่า
อิหม่ามฮัจญีมุฮัมมัดมะตังเป็นอิหม่ามประจำมัสยิด
อ่าใครอยากจะใครอยาก
ซึ่งอิหม่ามก็สนับสนุนเต็มที่ตรงนี้
ใครอยากมาดูก็มาปรึกษา
ใครใครอยากจะดูงาน ปิงปองพื้นปิงปองฝาปิงปองหลังคาปิงปองไม่เคยเห็นที่ไหนมาดูตรงนี้ได้
อ่าพิสูจน์ทราบกันเลย
พิสูจน์ทราบกันเลยว่ามันแข็งแรงจริงไหม
อืม อ่า
แล้วมันแพงตามที่เขาลือกันไหม
จริงไหม อ่า
มองดูเหมือนเหมือนแพงแต่ลองเรามาดูว่าเราไม่ต้องทำฝ้าไม่ต้องมาปูผนังภายในไม่ต้องทำสี
ไม่ต้องทำโครง
ถ้าเกิดเราเราทำชลักสวยๆอย่างเงี้ยไม่น่าจะเกินสองปีก็ต้องทำใหม่ละ
อ่า อ่าโดนแดดเลียเกลี้ยงอีกหมด
หมดแล้วแต่นี่ดูแล้วโอ้โหเหมือนลายไม้สักเลย โอ้โหทำมาได้นวัตกรรมนี่
แหม ขนาดหลานหลานเขาเป็น
เออ
สุดยอด
สถาปนิกใหญ่เขายังไม่รู้จักเลย
เหรอ
อืม
ไม่รู้จักมัน
มันเป็นนวัตกรรมใหม่มันเป็นการ
อืม
ลบนอกตำราไม่ซื้อกับมือเลยเขาจะรู้ว่าอันไหนแพงถูกเนาะ
อ๋อ
แล้วผมก็
เออ
ดูใน YouTube แล้วผมก็สั่งไปทางโคราชในทางสีคิ้วเลย
เออนั่นน่ะแจ๋วเลยแม่เข้าใจคิดไว้ ประหยัดประโยชน์สูงสุด เอาเอางั้นก็ท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับดูบังเขาคิดเนี่ยนะเขาเป็นสร้างโรงเรียนสอนเด็กเนี่ยเนี่ยดูห้องน้ำเนี่ยอ๋อนี่หลังคาห้องน้ำเอาปิงปองมาใส่อีก
ไปอีก
เออเนี่ยเห็นไหม
แล้วดูที่ไม่ต้องมี
ไม่ต้องไปตีฝ้าอีก
ไม่ต้องมีตีฝ้าไม่ต้องมีจันทันเลย
เออไม่ต้องไปแขวนนั่นแขวนนี่อีก
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ก่อขึ้นไป
เออ
มาดูว่าห้องห้องน้ำเรียบร้อยนี่นี่ยังยังไม่ได้แกะไอ้ไอ้ไอ้เทปใสออก
เออ เออไม่ต้องตีนั่นตีนี่แล้ว
ไม่ต้องตีอะไรแล้ว
ไม่ต้องตีนี่เนาะ
ใช่ไม่ต้องตีนี่ไม่ต้องตีนี่
ไม่ต้องตีนี่ นี่ข้างข้างหลังก็ไม่ต้องตีนั่น
ไม่ต้องข้างหลังก็เป็นเป็นรางน้ำในตัว
เออ เออข้างนอกก็ต้องไปต้องไปต้องไปตีนี่ตีนั่นอ่าหลายตีแล้วเกินกว่าจะสร้างบ้านเสร็จแต่ละหลังถ้าใช้ปิงปองก็ตีจบในหนึ่งเดียวเลย
ใช่ จบเลยจบจบเลย
เย็นด้วยใช่ไหม
เย็นด้วย
เนี่ยเราไปยืนดูเนี่ยเดี๋ยวนั่นน่ะดูโอ้โห
แล้วก็เสียงเวลาสอนเด็กก็มันก็ไม่รบกวนทางอื่นข้างล่างเนี่ยไม่ได้ยินเสียงข้างบนเลย
เออใช่
เพราะว่ามัน
มันเซ็ต
มันเก็บมันเก็บเสียง
อ่าแล้วฝนตกมา
ไม่ได้ยินเลย
อ่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะเออเนี่ยอนาคตเนี่ยอ่าน
ไม่ได้ยินเสียงเลย
จะอ่านเกมขาดฝนตกมาก็สอนหนังสือได้ปกติ
ได้ปกติ
ใช่ไหม
ถ้าเป็นหลังคา
ไม่ได้คิดเปล่า
เมทัลชีทธรรมดาโอ้โห
โอ้ดังเรียบร้อยไม่ต้องสอนกันแล้ว
หูอื้อเลย
ใช่ไหมไม่ต้องสอนกันแล้วเลิกเลิกสอนก่อน
ใช่ใช่ เลิกหยุดหยุด
หยุดพัก <laughs> นะครับอ้าว
ครับ
อ้าวโรงเรียนต่างๆก็ทำตามอาบังเขาเนี่ยเออ
ทำตามได้แต่ถ้าใครใครยังไม่รู้จักก็มาดูมาดูงานได้
วิธีมาดู มาดูที่คลองนี้เนาะ
ของสิบสี่
เบอร์เบอร์โทรบังเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่หกสี่เจ็ด
อ่า อ่า
อ่าเป็นเบอร์โทรเบอร์เดียวที่ใช้มานานเลย
อ่า
ใครอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับปิงปองมาดูงานตรงนี้ได้
อ่า
ซึ่งผมก็ไม่เคยทำเลยปิงปอง
อ่า
แค่ดูใน YouTube ก็ทำได้แล้วไม่งั้นจะยากอะไรเลย
เออ
มองเหมือนยากแต่ไม่ยาก
ถูกเพราะเราออกแบบมาให้ทุกคนทำเองได้
แน่ ใช่ใช่จะรับน้ำหนักได้เต็มที่
เอ อ ถูก เออคิดนอกกรอบนะครับท่านผู้ชมจะได้ประหยัดเงินประหยัดทองกันเนาะแล้วได้เย็นได้ดีได้แข็งได้เงียบ
ครับ ได้ได้ <laughs> ได้เงียบ
เออแล้วไม่ต้องไปตีนั่นตีนี่ตีนั่นเออไม่ต้องไปตีเยอะตีเยอะๆแล้วเปลืองตังค์
ใช่ใช่
เอางั้นผมก็ขอบพระคุณอาบังมากที่ให้ให้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อข้อมูล
ครับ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  ครับครับครับ
ต่อท่านผู้ชมต่อสาธารณชนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอให้โรงเรียนประสบความสำเร็จแล้วก็
ครับ
ช่วยเด็กไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
<laughs>